ริ่มต้นหน่อยครับ
ครับครับอนุวัฒน์สิทธิ์กำนันลีครับหรือพุทธประชาชื่นครับ
ครับ อ่า วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนะ ได้สอบยัง
สอบมาแล้ว
เป็นไงผ่านไหม
ผ่าน
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
น้ำหนักสบายสบายครับ
สบายสบายเลย ได้ลดไหมหรือว่าไปปล่อยมาเลย
ไม่หลุดครับไม่ปล่อยมาเลย
ไปปล่อยมาเลย ปกติเราชกต่ำสุดได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกได้
อ่า ก็นี้พรุ่งนี้ร้อยสิบเจ็ดเนาะชั่งร้อยสิบเจ็ดก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
เจอกับใครอะพรุ่งนี้
ใจเพชรครับ
ใจเพชรพัชรายิมนะเคยเจอเขาไหม
ครับผม ยังครับยัง
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาก่อนไหมเนี่ยเออ
ดูมาแล้วครับ
เป็นไงครับ มีอะไรบ้าง
ก็มีเขามีอะไรครับ
อ่าวางเกมวางแผนไงดีเจอเข่าเดินแบบนี้
ก็ วางแผนมาแล้วครับ
อ่า เต็มตัวมาแล้วนะ
เตรียมตัวมาแล้วครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ายมวยศิษย์บรรลือครับ
สิบกนันลือที่
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะ ตอนนี้พวกซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
ก็มีพวกหนุ่มพี่หนุ่มเทศบาลพวกนี้ครับ
อืมเอาเทศเทศบาลกลับอยู่นู่นนะ
หนุ่มคือความพี่ๆน้องๆเนี่ย ครับผม
ช่วยซ้อมมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นะก็ตั้งแต่หลังสงกรานต์เลย
ครับ ใช่ครับ
ก็เร่งเลย
เรื่อง
แล้วเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างเนี่ยช่วงหลังเนี่ย
ก็ล่าสุดก็ที่นี่ครับที่กองทัพอากาศชนะน็อกสิงห์ดำครับ
อ่าเป็นไง น็อกยังไงวันนั้น
ชนะน็อกเข่าครับ
เข่านะ แล้วปีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยได้ชกกี่ไฟต์ละ
ปีนี้มาสามสี่ไฟต์
สามสี่ไฟต์ละ คิดว่าร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเลยเหรอ
ครับผม
เออ คิดว่าเวทดีที่สุดเนี่ยคิดว่าเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ได้
สิบสี่ได้นะ
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า
อ่าแต่เจ็ด
ไม่เกินร้อยสิบห้าครับ
สิบเจ็ดชกเที่ยงก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบแปดครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไว้ปล่อยกี่โลแล้วครับ
ไปปล่อยอยู่ห้าสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับมวยฝีมือมวยเข่า
ครับ ก็ครบเครื่องอะเนาะ
ครับผม
ตาซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
สามสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
อ่าช่วยเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ